หนูก็บ่รู้จักกันเนาะแต่ว่าหนูก็ เป็นอหย่างที่ว่า คือสิเป็นจังได๋ก็ขออโหสิกรรมให้กันเนาะ
จ้าสงกรานต์
สงกรานต์ปีใหม่
สงกรานต์
ก็ให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆอย่าเจ็บอย่าไข้
<laughs> ยังขออยู่
อย่าเจ็บอย่าไข้แต่ว่าเรื่องจนก็บ่จน แต่ว่าก็แบ่งบุญบารมีมาให้ลูกให้หลานนำแน่เด้อจ้า
ให้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านสมัยหน้า
จ้า
เอาให้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านสมัยหน้าเด้อ
จ้า ค่ะแม่ จ้า
คนนั่นล่ะ
ค่ะค่ะค่ะลูกก็มีคำนี้ ออกจากใจเนาะ
ลูกหลานดีแม่งบอก
มากับเพิ่นกับเพิ่นอยู่ละอ่านเนาะ
แม่ก็บ่ขออยู่นำแม่ว่ามาอยู่นำแม่
หนึ่งลังนะว้า
หนึ่งลังโอ้
อาเจียได้ฝากลูกฝากหลานมาเขาพี่นะพา
นี่เป้าหมาย
มันหักคือหยัง
นี่เป้าหมายแล้วเนาะ
ผมจำได้ได้อยู่ดิ
จำได้ก็จำ
ผมเคยมาเสียศูนย์ยายแต่ผมเรียนแต่ว่า
อ้าว
ขอให้ยายอยู่ดีมีแรงเด้อ